หนังเก่าๆ ถ้าไม่เล่า เราจะลืม วันนี้ขอเสนอเรื่อง ดอนเจดีย์ สมัยนั้นเรียกว่าเป็นหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆนะครับ ผู้สร้างก็คือคุณนิเวศนิยมวัง ส่วนผู้กำกับการแสดงก็คือคุณประทีปโกมลพิษ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง สมัยนั้นจะเปิดหนังด้วยเพียงฉายโรงเดียวนะครับ ชื่อดอนเจดีย์นั้นเป็นชื่อของพระเอกของเรื่องครับ ก็คือคุณสมบัติเมธานีคนนี้แหละครับ หนังในช่วงต้นๆเรื่องนะครับ พ่อและแม่ของคุณสมบัติเมธานีนั้นถูกผู้ร้ายก็คือคุณสุวินสว่างรัตน์นั้นฆ่าตายนะครับ แล้วก็มีคนเก็บคุณสมบัติเมธานีนั้นไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้ใหม่นะครับ เพราะว่าไม่ต้องการจะให้ผู้ร้ายนั้นรู้นะครับว่าเป็นลูกของคนที่ตัวเองนั้นฆ่าตายและยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อของคุณสมบัติเมธานีตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเป็นดอนเจดีย์ เนื่องจากสถานที่ที่เกิดเรื่องนั้นเกิดที่ดอนเจดีย์นะครับ ก็เลยตั้งชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ในหนังนะครับ บางฉากก็มีการถ่ายให้เห็นอนุสาวรีย์ดอนเจดีย์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วย นักแสดงหลักๆของเรื่องนะครับ นอกจากคุณสมบัติเมธานีแล้วก็มีคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนะครับ คนนี้แหละครับ แล้วมีคุณ สุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับ นางเอกก็สองคนครับ คุณภาวนาชนะจิตนะครับ แล้วก็คุณพิสมัยวิไลศักดิ์ สมัยนั้นคนที่ดูหนังนะครับ เห็นใบปิดหนังนะครับ เขียนชื่อคุณสมบัติเมธานี คุณเกชาเปลี่ยนวิถีเป็นสองพระเอกพบกันนะครับ แล้วเวลาดูหนังนะครับ ก็จะเห็นว่าคุณเกชานั้นมีบทบาทค่อนข้างสำคัญนะครับ นี่คุณอดุลดุลยรัตน์นะครับ กับคุณพิสมัยวิไลศักดิ์ คุณอดุลนั้นเป็นตำรวจนะครับ อีกครับ แล้วคุณ เกชานี่ก็ในเรื่องก็จีบกับคุณพิสมัยนะครับ ส่วนคุณสมบัตินั้นจีบกับคุณภาวนา แต่คุณภาวนาเป็นลูกของคุณ สุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับ คุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นี่เป็นคนที่อยู่ใน คนที่ร่วมเหตุการณ์ที่พ่อพระเอกนั้นถูกฆ่าด้วยนะครับ ส่วนฉากนี้นะครับ เป็นฉากที่เรียกว่าเป็นคิวบูของคุณ เกชาเปลี่ยนวิถีนะครับ กล้องจะแพนมาจากอนุสาวรีย์ ดอนเจดีย์นะครับ แล้วก็มาเป็นฉากคิวบูนะครับ ตอนนี้ก็ถูก จับตัวไปนะครับ นี่นะครับ คุณสุวิน สว่างรัตน์นะครับ นี่คุณ แก่นใจมีนักนิตนะครับ นี่คุณพรไพโรจน์นะครับ ในเรื่องคุณพรไพโรจน์นั้นเล่นเป็น ตำรวจนะครับ บทก็กระจายกระจายกันนะครับ สำหรับหนังในยุคก่อนนะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ สองชั่วโมงกว่าๆนี่คุณสมบัติเมธานีกับคุณสุรสิทธิ์นะครับ แต่ว่ากากฟิล์มที่เหลือมานี่เหลือประมาณสองชั่วโมงนะครับ เป็นกากฟิล์มของบริการหนังใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ อยู่แถวแถวข้างเฉลิมกรุงนะครับ เก็บฟิล์มไว้อยู่ชุดนี้ชุดเดียวแหละครับ แล้วก็มีผู้ที่ซื้อเอาไป เรียกว่าเอาไปสมัยแต่ก่อนเรียกว่าเป็นการ telecine นะครับ แต่น่าจะเป็นการ telecine จากเครื่องฉายธรรมดานะครับ แล้วก็สมัยนั้นกล้องวิดีโอยังไม่มีกล้อง เรียกว่ากล้องดิจิตอลนะครับ ก็ทำได้เป็นเทปวิดีโอธรรมดานะครับ แล้วก็นำไปพากย์เสียงบันทึกเสียงนะครับ ออกมาเป็นแผ่น วี ซี ดี นะครับ และนี่คือฉากท้ายๆเรื่องนะครับ ที่คนจำนะครับ เพราะว่ามีอยู่ในใบปิดครับ สมบัติยิงปืนกลครับ